ทุกคนครับ พักเรื่องทองแป๊บ วันนี้พี่บิ๊กซี่มาบอกเคล็ดลับของเงินแท่งหรือ silver ที่กำลังเป็นดาวรุ่งสุดๆ ตลาดตอนนี้ร้อนเป็นไฟต้องรีบดู คำถามแรกลงทุนดีไหม ดีมากครับ ข้อ หนึ่ง ราคาเบาๆ เข้าถึงง่ายกว่าทองเยอะ ใครอยากเริ่มลงทุนโลหะมีค่า นี่แหละโอกาส ข้อ สอง อนาคตคือเงิน เงินคือส่วนประกอบสำคัญของโซลาร์เซลล์และชิปอิเล็กทรอนิกส์ ยุค AI ยุคพลังงานสะอาด เงินยิ่งขาดแคลน Demand พุ่งทะลุเพดาน โอกาสทำกำไรมันสูงกว่าทองคำมาก แล้วลงทุนยังไง พี่บิ๊กซี่ให้ สาม ทางเลือกง่ายๆครับ หนึ่ง. ซื้อแบบแท่งจริง ไปร้านทองที่ไว้ใจ ได้จับต้องสบายใจ สอง. เล่นแบบกองทุน ซื้อผ่าน ETF และ ETC สะดวกซื้อขายง่าย สาม. สายซิ่ง เล่นสัญญา SVF ในตลาดอนุพันธ์ อันนี้กำไรสูงแต่เสี่ยงสูงกว่า เคล็ดลับในตลาดร้อนแรงสำคัญมาก ตลาดร้อนแรงก็มาพร้อมความผันผวนสูงปรีด เงินมันผันผวนกว่าทองคำสองถึงสาม เท่า สูตรเด็ดพี่บิ๊กซี่คือ อย่าเพิ่งซื้อไม้ใหญ่ตอนราคา all time high ให้ใช้วิธีทยอยซื้อหรือ DCA เท่านั้น และที่สำคัญสุดคือ ตั้งจุดตัดขาดทุน หรือ stop loss ไว้เสมอจำไว้เล่นสั้นต้องแม่น เล่นยาวต้องใจเย็น เงินแท่งคือสินทรัพย์ม้ามืดที่ห้ามพลาด ถ้าเข้าใจ สาม ข้อนี้ คุณก็พร้อมทำกำไรในตลาดเงินร้อนๆแล้วครับ แล้วคุณล่ะตอนนี้ลงทุน Silver กันอยู่หรือยัง มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ คลิปหน้าจะมาเฉลยว่า เงินกับทอง ใครจะทำ new high ได้ก่อนกัน ไปครับ ลุย